รู้หรือยัง Subaru Forester ได้รับรางวัลรถยนต์แห่งปี 2025 ถึง 2026 ของทางฝั่งญี่ปุ่น ดีไซน์ภายนอกมาพร้อมความแกร่งเต็มพิกัด พร้อมไฟหน้าและกระจังหน้าสุดอลังการ ล้ออลลอยยืนพื้นที่ขนาด 18 นิ้ว โดยมีขนาดตัวถังและสีตัวรถที่เยอะจัดเต็มเลยทีเดียว และประตูหลังไฟฟ้าพร้อมระบบเตะเปิดที่อัปเกรดที่ดีขึ้น ภายในมาในสไตล์เพื่อนร่วมรุ่น พร้อมจอกลางขนาด 11.6 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สาย เสริมมาตรวัดจอสี 4.2 นิ้ว ที่ชาร์จโทรศัพท์ทั้งเสียบสายและไร้สาย ซึ่งด้านหลังก็ได้เหมือนกัน แถมมีช่องแอร์ด้วยนะ พร้อมเบาะนั่งทรงใหม่ที่โอบกระชับและนั่งสบายขึ้น รวมถึงระบบความปลอดภัย อัปเกรด EyeSight เป็น 4.0 และฟังก์ชันใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาพอตัว ขุมพลังยังคงเป็นเครื่องสันดาปล้วน แต่อัพความจุให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตลอดจนปรับปรุงช่วงล่าง และโครงสร้างใหม่ให้แข็งแกร่งขึ้น ณ เวลานี้จะมีเฉพาะเวอร์ชั่นนำเข้าจากญี่ปุ่น ราคาก็เลยดีดขึ้นตามที่เห็นนี้ ถ้าเกิดใครสนใจไปดูที่โชว์รูมซูบารุทั่วประเทศ